ต่อไปวิธีการใช้งานของตัวลูกค้านะฮะ อันดับแรกต้องกดที่หน้าจอก่อนเพื่อเลือกทำรายการนะว่าจะแลกด้วยเงินสดหรือ QR code นะครับตอนนี้ทั้งตัวรับเหรียญและตัวรับแบงค์จะไม่รับเหรียญไม่รับแบงค์นะครับ
เลือกแลกเหรียญด้วย QR Code พร้อมเพย์หรือใช้เงินสด
ถ้าแลกด้วย QR code นะครับ
เหรียญในตู้ไม่พอให้บริการ
อ๋อ
กรุณาติดต่อเจ้าของตู้
ต้อง เข้าไปตั้งค่าก่อนนะฮะ
เลือกรายการแลกเหรียญหรือเติมเงินค่ะ กรุณาใส่จำนวนเหรียญที่มีการเติมสำหรับแลกเหรียญใส่ได้เลือกกดเลือกจำนวนเงินที่จะแลกเป็นเหรียญได้เลยค่ะ
จะเป็นเมนูราคา 10 20 40 80 100 นะครับ ถ้า 10บาท
กรุณารอสักครู่ กรุณาให้ใช้แอปธนาคารในมือถือ สแกนตรง QR Code จากนั้นกดปุ่มยืนยันการชำระที่โทรศัพท์มือถือได้เลยค่ะ
แล้วก็สแกนนะครับ
กรุณารอสักครู่ ระบบกำลังดำเนินการค่ะ
จะออกมา1เหรียญนะอันนี้ไม่มีเหรียญเก่าค้างอยู่นะ
กรุณารับเหรียญที่ช่องรับเหรียญด้านล่างตู้ได้เลย เลือกรายการแลกเหรียญกดเลือกกรุณารอสักครู่ ระบบกำลังดำเนินการค่ะ กรุณาให้ใช้แอปธนาคารในมือถือ สแกนตรง QR Code จากนั้นกดปุ่มยืนยันการชำระที่โทรศัพท์มือถือได้เลย กำลังดำเนินการค่ะ
บางครั้งขึ้นรอสักครู่นี้นะฮะ <coughs> มันจะค้าง แต่ว่าช้าที่สุดเนี่ยไม่เกิน2นาทีก็คือตอนนี้มันกำลังจะส่งข้อมูลกลับไปที่เซิร์ฟเวอร์อยู่ แต่จะไม่เป็นบ่อยนะฮะ
เลือกรายการแลกเหรียญหรือเติมเงินค่ะ